สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากเมือง Garmisch-Partenkirchen นะคะ วันนี้นะคะ วันหยุดอากาศดีๆนะคะ วันนี้มีแดด พี่ก็เลยพามาเดินเที่ยวชมหิมะนะคะ ทุกคน หิมะตกแล้วที่เมืองกามิชนะคะ ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ดูข้างหลังคือแบบ เต็ม เพิ่งตกเมื่อวานนะคะ แต่ว่าคือแบบ เต็มพื้นที่เลยนะคะ พี่ก็เดินมาจากหอพักนะคะ เดินมาไม่ไกล อันนี้ก็เหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นฟาร์มนะคะ เป็น เขตชนบทของประเทศเยอรมนีนะคะ แต่ก็คือหิมะสวยมากๆเลย กระท่อมน้อยคอยรักก็เต็มไปด้วยหิมะ เดี๋ยวพี่จะพาเดินไปดู ตรงนู้นนะคะ ที่แหลมๆตรงนู้นก็คือเป็น Olympic Ski Stadium นะคะ ของเมือง Garmisch-Partenkirchen เอา แดดออกหิมะก็ เริ่มจะละลายแล้วนะคะ ก็คือพี่ก็ดูจากพยากรณ์อากาศนะคะพรุ่งนี้จะมีฝนตก พี่ก็เลยออกมาเดินก่อนที่ฝนจะตกนะคะ อาทิตย์หน้านี้คือฝนตก เกือบทุกวันเลยนะคะ มีวันนี้วันเดียวที่มีแดด ก็เลยต้องออกมาเดินนะคะทุกคน ถึงแล้วทุกคน Olympic Ski Stadium นะคะ นี่ก็เป็นซุ้มประตูทางเข้า สนามกีฬาแห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวนะคะ ในปี 1936 นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ สนามกีฬาแห่งนี้ก็คือเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ใครที่จะมาเที่ยวเมืองกามิชนะคะ ก็ไม่ควรพลาดที่จะมา เยี่ยมชมสนามกีฬาแห่งนี้นะคะ บริเวณข้างๆสนามกีฬาแห่งนี้นะคะ เขาก็จะมีกระเช้านะคะ ให้นั่งขึ้นไปบนยอดเขาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสภาพสนามตอนที่ยังไม่มีหิมะนะคะ อันนี้คือพี่ไปถ่ายช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะคะ ตอนที่ยังไม่มีหิมะ เป็นสกีแบบนี้นะคะ ที่เขาจัดแข่งขันขึ้นที่สนามแห่งนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นช่วงกีฬาฤดูหนาวของที่นี่นะคะ วันที่ 31 กับวันที่ 1 นะคะ อันนี้ก็เป็น ประตูทางเข้านะคะ สัญลักษณ์โอลิมปิก ทางนี้นะคะก็จะไปพัฒนาครามนะคะเผื่อใครที่มาเที่ยวเมืองกามิชนะคะ แล้วจะไปที่พัฒนาครามนะคะ ให้สังเกตไอสนามกีฬาอันนี้แหละนะคะ แล้วก็เดินไปนะคะ ไม่มีรถเมล์ไปถึงนะคะ ให้เดิน ตามทางนี้ไป นี่ก็เป็นป้ายที่เขาเขียนบอก ก็เดินไปตามทางนี้นะคะ เดินอีกประมาณ2 กิโลก็จะถึง ยอดเขาก็คือหิมะปกคลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนั้นก็คือแว้งนะคะ แว้งบานที่พี่เคยไปแล้วไปนั่งกระเช้า และนี่นะคะก็คือเป็นบรรยากาศเมือง Garmisch-Partenkirchen ในวันที่มีหิมะตกนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวโซนนี้นะคะ ว่าช่วงนี้ก็คือมีหิมะแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่สนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงต้อง ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ สวยอยู่นะเมืองกามิชว่าไป